โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม เราพบกันทุกวันเลยนะครับผมในเกม Poke Saga ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 30 เดือน 11 แล้วนะครับ สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยช่วง 11:18 ถึง 12:18 และสภาพอากาศถุงทรายช่วง 20:05 ถึง 22:05 นะครับ มาดูในเขตจับกันเลยครับผม มาดูที่เขตจับระดับต่ำเลยนะครับ เริ่มต้นที่สภาพอากาศถุงทรายก็จะมีโปเกมอนตามที่เห็นนะครับ ลงมาดูกันต่อสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ย้ายมาที่เขตจับระดับสูงเลยครับ ครับ สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ ลงมาต่อสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อย โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย